ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปดูต้นโกโก้นะ
ดิน
ผู้ร่วมเดินทาง
ทำไมหนูเดินเร็ว
เดี๋ยวเราจะให้เด็ก
ฮะทำไมหนูเดินเร็ว
หนุ่มน้อยพาไป นี่
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
หนุ่มน้อยที่จะพาเราไป
เหรอ เมื่อกี้หนูนั่งเล่นเกมเหรอ
<laughs>
ฮะ
เกม เล่นเกม
เมื่อกี้หนูนั่งเล่นเกมเหรอ
ครับใช่ครับ
นี่ไงตรงนี้อาก็อาอาก็เคยมาตรงเนี้ยสมัยสิบปีที่แล้วอะ
เล่นทุกวันเลยนะเราอ่ะ
นี่ไงฮะที่เพิ่มมา
อันนี้ต้นอะไร
นั่นเหรอนั่นเหรอ
โกโก้ฮะใช่ครับ
อันนี้นะ
เอาแล้ว
ใช่
แล้วลูกมันอะแบบไหนอะ
แล้วทำไมตัวมันเล็กจัง
ไม่ ก็เพิ่งปลูก
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะว่าต้นโกโก้
น่าจะปีสองปีแล้วมั้ง
แบบนี้
ปีจำไม่ได้อะสองสามปีอะ
นี่ไงเราเห็นลูกมันแล้วนี่ ลูกโกโก้ครับทุกคน
ระวังโดนหนามตำนะครับ
อ๋อมีหนามอ๋อหนามของไอ้นี่ระวังโดนหนาม หนามของต้นปาล์มอันนี้อยู่ในสวนปาล์มนะครับ ของพ่อเรานะฮะ <laughs> อันนี้เจ้าของเจ้าของใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เจ้าของชื่อดิน น้องดินชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงตัวเองชื่ออะไรอ๋อรักภูมิครับ
รัฐ
รักรักครับ
ชื่อยาวเกินเหรอ
รออะกอรักครับ
รอเรือหรือว่ารอลิง
รอเรือครับ
รอเรือ
ครับ
ไหนพูดรอเรือสิ
รอเรือ
เอ่อรอเรือ รัก รักภูมิใช่ไหม
ใช่ครับ
รักไม่ต้องต้องมีสอสลากลันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อรักภูมิโอเคเยี่ยมเลย นามสกุลล่ะ
ขาวสำลีครับ
ขาวสำลีโอเคเหมือนคุณพ่อเลย อ๋ออันนี้คือถ้า
เออเหมือนตรงนี้เลย
ถ้าต้นปาล์มมันตายไปแล้วก็อันนี้มันก็ขึ้นขึ้นขึ้นสูงเนาะ
ไม่รู้ แต่ต้นมันก็ไม่สูงมากมั้ง
ต้นมันก็มีนู่น
ต่ำกว่าต้นปาล์มนะฮะ
ใช่ไหม
อาจจะอยู่ประมาณใบมัน
อ๋อลูกลูกช็อกโกแลตเป็นอย่างนี้เอง
เห็นแล้วนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
นี่ไง
เม็ดข้างล่างน่าจะโตแล้วมั้ง
นี่ นี่โกโก้ ต้นโกโก้ครั้งแรกในชีวิตที่เราได้มาเจอโกโก้
อ๋อถ้าสุกมันจะเป็นสีเหลืองเหรอ
นะครับ
ประมาณนั้นนะฮะใช่
อันนี้คือนี่คือโคนมัน <laughs> อันนี้คือ
เห็นปู่เขาเอามาตากเป็นเจ้า
อันนี้ น้อยๆลูกน้อยๆผลน้อยๆของมัน
แล้วเม็ดข้างในมันเป็นสีโกโก้ใช่ปะ
อันนี้ก็จะมีคือเกิดบ้างตายบ้างเนาะก็จะดำๆอย่างนี้นะครับ
ไม่รู้ยัง ยังไม่ แต่แค่เห็นปู่
โอเคครับอันนี้เรามาดูต้นโกโก้ครั้งแรกในชีวิตที่
แกะมาตาก แล้วมันจะมีน้ำอะไรเนี่ยแหละน้ำวันนั้นอ่ะ
คลองหาดนะครับจังหวัดสระแก้ว
เหมือนเป็นน้ำ
นั้นมะขามโอเคครับบ๊ายบายครับ
ปู่เขามาตาก บอกมี
โอเคจบแล้วการเดินทาง
กินไม่ค่อยดีใช่ไหม
อารมณ์เหมือนเอาไอ้โกโก้มามา
ของเรา เดินทางจากหน้าบ้านมา
มาลงน้ำอะฮะแล้วมันเหมือนแบบ
เหรอ
หลังบ้านดูต้นโกโก้
ไม่ได้ใส่
สี
อันนี้ผู้
น้ำตาล
เหลืองๆ
นำทางนะฮะอันนี้ผู้ร่วมนำทางครับ
อย่างนี้เหรอ
สวัสดีครับ